ล่าสุดทำพิซซ่ากินเองค่ะ เนื่องจากว่าวันก่อนใช่ไหมสั่งพิซซ่ามากินแบบ1แถม1แล้วหน้ามันได้เครื่องน้อยนิดเดียว
แล้ว
ก็เลยรู้สึกแบบอยากทำกินเองจะได้ใส่หน้าเยอะๆตามใจเลยอยากใส่อะไรเยอะแค่ไหนตามใจได้เลย
อยาก
และนี่ก็เป็นเห็ดแชมปิญองนะคะ ซึ่งแต่ก่อนก็ไม่รู้จักหรอกแต่เห็นในเมนูอาหารบ่อย เดี๋ยวแว่นก็จะมาเตรียมของแล้วก็หั่นของทุกอย่างให้มันเป็นชิ้นๆแบบพอดีก่อนนะคะนี่ เดี๋ยวแว่นก็จะมาใส่พริกหวานด้วย
เดี๋ยว
คือหั่นไปหั่นมาแล้วก็รู้สึกว่าของมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น ตอนแรกอะกะว่าจะทำ1แผ่นลองทำกินดู
น่ะ
แต่ทีเนี้ยพอเตรียมเครื่องเสร็จใช่ไหมมันก็เยอะมากสีก็มีเห็ดแชมปิญองชีสปูอัดพริกหวานแล้วก็เบคอนแล้วก็กุ้งเนาะ
มาก
และนี่ก็เป็นแผ่นพิซซ่าของเรา ใน 1ถุงนี่ก็จะมี3แผ่นเนาะ
เรา
แต่ว่าจะทำ2แผ่นพอเดี๋ยวกินไม่หมด ขั้นตอนแรกก็จะเทซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกลงไปก็ได้นะ แล้วก็ปาดปาดหน้ามันหน่อยใส่เยอะใส่น้อยได้แต่ตามใจเลย พอปาดเสร็จแล้วนะ แว่นก็จะใส่แฮม เอ้ย ไอเบคอนลงไปก่อน นี่ก็มาเรียงเรียงเนาะ ตอนแรกก็แบบยังเรียงไม่สวยหรอกอะลองเรียงเรียงไปก่อนแล้วกันอะจากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปเลย ตามไปด้วยกุ้งเนาะ กุ้งแว่นก็จะเป็นแบบ กุ้งที่ไอแช่ฟรีซอะแล้วก็แว่นก็จะมาหั่นออกให้มันบางๆหน่อย แล้วก็เอาปูอัดไปเรียงๆไว้ แต่รู้สึกแบบเรียงไม่ค่อยสวยเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียงไปก่อนอะจริง ๆ มันก็ไม่ได้ทำยากนะ มันก็แบบยากแค่ตอนแบบเตรียมเครื่องเตรียมของอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ซื้อของมาเยอะหน่อยท้ายแล้วก็เอาชีสมาโรยหน้าแว่นก็ไปดูวิธีการทำแบบคร่าวๆมาแล้วแหละ
สุด แว่นนะ
จากนั้นแว่นก็จะเอาไปใส่เตาอบเลยนะ ก็เปิดไฟแบบอ่อนๆ ไม่ต้องแรงมากอ่ะปิดไว้ อันนี้ก็เป็นแผ่นที่2นะที่สามีทำแต่คือแบบเรียงสวยกว่าแว่นอีกอะดูสิ เราอบพิซซ่าแล้วก็เตรียมแผ่นที่2ไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปป้อนข้าวลูกนะทีเนี้ยก็นึ่งผักนึ่งอะไรให้ลูกกินเนาะแล้วก็เอาไปบดแรกอะแว่นแบบท้อมากเลยเวลาป้อนข้าวลูกอะยากมาก
แว่น ตอน ว่า
พอป้อนไปป้อนมาได้แบบ 5-6 ครั้งอย่างเนี้ยลูกก็กินเก่งแล้วก็อ้าปากรับเลยแล้วก็ได้เวลาพิซซ่าของเราก็น่าจะสุกแล้วดูสิมันก็น่ากินอยู่นะ
นะ เลย มัน
แต่ว่าแป้งมันจะไม่ไหม้หน่อยแล้วแว่นก็รู้สึกว่าเหม็นชีสด้วย
แล้ว
แต่ก็อร่อยอยู่นะ ถ้าทำผิดตรงไหนก็บอกกันด้วยนะว่าทำ2แผ่นก็ไหม้ทั้ง2แผ่นเลยเหม็นชีสไม่ชอบความยุ่งยากก็ซื้อกินง่ายกว่า
ถ้า เพราะ ถ้า
เป็นว่ามันก็ยังไม่ได้โอเค
ว่า
แต่ก็อร่อยอยู่
อยากทำคลิปเป็นเรียนทำคลิปออนไลน์ทักมานะคะ แอดไลน์แอดนี่ค่ะ